ผูกเชือกก่อนเด้อ สวัสดีจ้า วันนี้ป้ายามาเอาสแลมมุงบ่อแหนแดงเนาะ กันทั้งแดดนั่นแหละ กันแดดแล้วก็กันทั้งเศษมงเศษไม้ พอดีป้ายาสแลมไม่พอ เดี๋ยวต้องใช้ไอ้นั่นช่วยแล้ว ตะข่ายเขียวที่มันผุ <laughs> พอกันได้อยู่ดอก เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นแบบ กว่าแดดจะส่องเขาก็ประมาณเที่ยง แต่เวลารอบบ่ายอะแดดแรง ก็เลยต้องหาสแลมมามุงกันแดดช่วยเขาเนาะ ไม่งั้นจะทำให้แหนแดงเฮามันดอกมันไม่ใหญ่ คล้ายๆมันแก่นแดดเลยไป เพราะว่าพวกนี้เขาโดนแดดมากไม่ได้ อุ้ย ลื่นแท้ อุ้ย เมื่อคืนฝนตก ทุกคนเลย ว่าแต่ฝนไปแล้ว ไม่ได้ตกหรอก ฝนริน รินพอจะน้ำขังบ่บุ นี่ เดี๋ยวเราจะมาทำการกางสแลม สแลมก็เอาไปใช้ทำอย่างอื่นมั่งแล้วเนาะ พอดี มันตัดเป็นหลายล็อก แล้วมันต้องมาต่อเป็นท่อนท่อนท่อน สแลมเขายาวไม่เท่าบ่อ ต้องต่อ ระยะใช้ประมาณสามท่อน ถึงจะได้บ่อน้อยหนึ่ง <laughs> แล้วที่เหลือบ่อนั่นก็เอาใช้ตะข่ายเขียว ตะข่ายเขียวก็จักจะได้นานแค่ไหน ว่ามันผุแล้วแหละ เพราะว่าตากเขาหลายรอบแล้วเนาะ ผุแล้วก็ยังไม่ได้ทิ้ง เสียดายเขาก็เลยเอามามุงให้แหนแดงจักหน่อย ฮะ เอา เวลาเขาผูกเขาก็ผูกไหม เขาผูกแค่ให้มันมีเชือกติดซื่อๆ ซื่อๆ อ่ะ มา อันไหนต่ำก็เอาขึ้นเด้อ อุ้ย ตายแล้วกู ฝนตกเมื่อคืนเชอะแฉะไปหมดเลยพุ่นนะ ติดบูท ล้มตะครุบไปเด้อล่ะ นี่ เอาซ้ำไหนวะ ซ้ำแค่หัวคนเนาะ โอเค อุ้ย ขี้โคลนติด เขาจะกางสแลมรอไอ้พวกต้นไม้ที่เขาจะปลูกน่ะเนาะ โอ้ เบิ่งฝนรินน่ะ ริน ถ้ามันตกแรงมันจะไม่แฉะเด้นี่ อันนี้มันรินพอแบบว่า ปอยๆ ยิ้มๆ มันน่ะ แล้วอันนี้แดดกว่าจะโดนแดดก็ครึ่งมื้อค่ะ เวลาก็ดูสภาพ ฝุ่น <laughs> มีแต่ดินติดบูท เดินไปเดินมาหนักส่ำเด้นี่ บูทก็ได้ เออ มา วันนี้เราจะได้ผู้ช่วยมาสองผู้ <laughs> แล้วจะให้พ่อบ้านพุ่นแล้วทำก็หลาน ป้ายาก็จะมาช่วยจับมั่ง ถือกล้องมั่งแล้ว เพราะว่า อือฮึ เพราะว่ามันเดินค่อนข้างยาก มันต้องใช้คนหลายคนเนาะ เราจะผูกยังไงเนี่ย เราจะผูกอย่างนี้เหรอ อันนี้แหนแดงป้ายาใส่ลงวันอาทิตย์เนาะ เริ่มขยายจะเต็มบ่อแล้วเด้อจ้าทุกคน เนี่ย ดอกเขาก็งามใหญ่อยู่ได้เขียว เพราะว่าตรงเนี่ยเนาะ มันจะเป็นแบบว่าต้นไม้ต้นใหญ่ อยู่ติดคันแดนป้ายาเนี่ย ก็จะเป็นต้นมะขาม เขาก็จะสูง พอเวลาตะวันขึ้นก็กว่าจะแดดถูกแหนแดงก็ประมาณเที่ยง แต่เที่ยงไปหาบ่ายอะ ไปหาค่ำอะ แดดแรง แหนแดงถ้าไม่มีอะไรคุมเนี่ย เขาจะไม่ใหญ่ เขาจะออกเป็นแดงๆ แก่นๆ เนาะ ไม่สวย เฮามาดูถ้าว่าดอกเขาไม่ค่อยจะสวย หรือว่ารู้สึกว่ามันจะแก่นอย่างเงี้ย เฮาก็สามารถเติมปุ๋ยคอกที่เฮาหมักได้เนาะ แช่ปุ๋ยคอกไว้สัก 3 วัน เฮาก็มาลดใส่ ลดใส่อย่างงี้เลยจ้ะ เทลงไปเลย กะระดับน้ำเอา ถ้าน้ำเฮามาก เฮาก็ใส่ตามปริมาณขึ้นไปเนาะ มันไม่มีสูตรตายตัว เฮาดูเอาอะ ตาแหนแดงติดขึ้นมาไหม เฮาดูเอาว่า น้ำปุ๋ยมันบาลานซ์กันไหม อย่างงี้นะ ถ้าเกิดว่าจะบอกสูตรไป มันก็ไม่ใช่สูตรที่แบบคงที่ตายตัวเลย ต้องใส่อย่างงี้อย่างงี้ มันก็ไม่ใช่อีกเนาะ มันต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ดูตามสภาพของแหนแดง แต่ดูจากป้ายาปล่อยไปประมาณวันอาทิตย์เนี่ย วันนี้ก็อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ได้ประมาณ 3-4 วันเนาะ เขาก็เดินดีนะ จะเต็มบ่ออยู่แล้ว เดี๋ยวพอเต็มบ่อเสร็จปุ๊บ เฮาจะเติมปุ๋ย เฮาก็จั่งเติม แต่ป้ายาวันนี้เติมแน่นอนปุ๋ย เพราะว่าป้ายาหมักเอาไว้แล้วเนาะ ปุ๋ยคอก สแลมเฮากางเอาไว้ช่วยกันแดดด้วย แล้วก็กันเศษไม้ ใบไม้ ใบมะขาม ใบมะขามหล่นมาก ตอนนี้แหนแดงเราเพิ่งปล่อยลงไปเนาะ เราก็จะมากักเพื่อกันเศษวัชพืชที่มันจะลงไป เราก็ต้องหมั่นมาดูด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่ามีกบเขียดนะนะ <laughs> กบเขียดขี้คันคากคางคกนั่นน่ะ ลงไปหั้นนะ ใครกล้าจับก็จับออกเด้อจ้ะ อย่าให้เขาไปรบกวน เพราะว่าเวลาเขาไปพุบโผล่พุบโผล่ขึ้นน่ะ แหนแดงมันปิ้นท้องลากขึ้นเทิงฟ้าแล้ว เขาจะไม่รอดเนาะ ต้องเที่ยวดูบ่อยๆ เอาตึงๆ เด้อลูก เหลือก็ดึงมาหน่อย ดึงให้มันตึง ไม่ ดึงย้อนมาอย่างนี้ อย่า เออ ความยาวของสแลมของป้ายามันไม่เท่าบ่อเนาะ ก็เลยต้องได้ต่อเป็นล็อกเป็นล็อกเอา พู้น เขาเริ่มผุแล้วจ้า เขางามเด้อนี่เด้อ มันได้กินปุ๋ย ปุ๋ยขี้หมูลงไปด้วย น้ำขี้หมูไหลลงไปให้ด้วย ใส่ปุ๋ยรอบนี้ระเบิดรวง เข้าท่า เข้าท่า ปุ๋ยเขา เอาขาด มัด เวลามัด มัดเยอะๆ หน่อย กรรไกรอยู่ เหมือนฝนจะลงอีกแล้วทุกคน เมื่อคืนนี่ก็รินทั้งคืน รินปอยๆ ลงมาดอก โอ้ย เมฆ เมฆหลายแท้ๆ ตกมาอีกก็ยังไค เดี๋ยวพอมุงสแลมเสร็จแล้วก็จะเริ่มทยอยมาปลูกผักลงตามเสาเนาะ เราจะปลูกอะไรเราก็คิดเอาไว้ ว้า มีผีเสื้อบินด้วย พอเขาขึ้นสุดล้านข้างที่เราทำไว้ก็จะได้เอาไว้เป็นร่มให้แหนแดง จะได้เอาสแลมออกเนาะ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป ทำไป วันละนิดละหน่อย โอ้ แหนแดงบ่อนี่ดอกอวบๆ งามๆ เกือบเต็มบ่อแล้ว เหลืออีกหน่อยหนึ่ง โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้แหละเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่าจะทำอะไรต่อไปเกี่ยวกับบ่อแหนแดงเนาะจะเอาอะไรใส่ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย